สวัสดีครับพบกับทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับวันนี้พบกับผมฉายเดี่ยวนะครับผมเนื่องด้วย พิธีกรข้างกายผมครูดีมนะครับวันนี้ติดภารกิจนะครับส่วนครูจ๊าก ก็อยู่ด้านหลังกล้องนะครับวันนี้เราเดินทางกันมาสองคนนะครับผมกับครูจ๊ากนะครับเรามากันที่ จังหวัดนครนายกนะครับซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอยู่ที่ตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์ครับผมไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับซึ่งเส้นทางตรงนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางไปยังฟาร์มบางมัดนครนายกได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่เลี้ยงนกมานานกว่าสิบปีนะครับและเป็นการเลี้ยงนกพี่น้องนะครับร่วมเลี้ยงอยู่ด้วยกันมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยคู่นะครับนกจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับและจะเป็นฟาร์มของท่านใดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
อ่าตอนนี้ทีมงานหงส์หยกแปดริ้วก็พาเพื่อนๆมาย่านจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราไม่ได้ไกลกันนะครับแค่
จ้ะ
ข้ามคลองซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลชุมพล
ชุมพล
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
จ้ะ
ซึ่งเป็น สถานที่อยู่กึ่งกลางระหว่างคลองสิบสี่กับคลองสิบห้า
จ้ะ
อ่าก็ตรงนี้ก็จะมีฟาร์มนกหงส์หยกนะครับซึ่งหญิงสาวที่อยู่ข้างผมนี่ก็คือเป็นคนเลี้ยง
จ้ะ
รวมกับญาติพี่น้อง
จ้ะ
อีก สองสาม คน
จ้ะ
ซึ่งละแวกตรงเนี้ยก็จะมีนกหงส์หยกอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบคู่นะครับของตัวเองเนี่ยมีอยู่ประมาณ
จ้ะ
หนึ่ง
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบแล้วก็มีของน้องอีกอีกประมาณห้าสิบ
ร้อย เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบคู่แล้วก็มีของ
น้องชายห้าสิบ
น้องชายอีก น้องชายอีกห้าสิบคู่ถ้าเพื่อนๆสนใจนกหงส์หยกที่ราคาไม่แพงตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยจะเอาทีละห้าสิบตัวเป็นร้อยตัวก็ได้ ราคาก็เริ่มต้นก็ตัวละหนึ่งร้อยถ้าซื้อเยอะก็ประมาณตัวละเก้าสิบบาทอาจจะมีส่วนลดบ้างแต่ถ้าซื้อน้อยก็ตัวละร้อย
จ้ะ อืม
ตรงนี้นะครับก็คือสามารถเดินทางมาไม่ว่าจะจะจากกรุงเทพหรือจากส่วนไหนคือเดินทางกันแบบ สบายๆอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะคุยเยอะหน่อยนะเพราะว่า
<chuckles>
<laughs> ว่าตัวอาจจะคุยไม่ค่อยเก่งนะอาจจะไม่ไม่ถนัดในเรื่องของการคุย ก็เดี๋ยวผมโม้ให้ฟังแล้วกันเพราะว่าตรงเนี้ยนกที่เลี้ยงอยู่เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเป็นนกจากบ้านผมด้วยนะส่วนหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือต้องบอกว่าตัวเนี่ยอยู่ เปรียบเสมือนกับกับญาติพี่น้องแหละอยู่ไม่ไม่ไกลจากบ้านผมแล้วก็มีมีการซื้อขายนกกันส่วนหนึ่งนกที่เลี้ยงอยู่เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มาจากบ้านผมด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็มาจากพื้นที่ต่างๆตรงนี้ที่ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยก็คือหลักๆแล้ว สำหรับการขายนี่ก็คือขายในโลกออนไลน์หรือว่าขายให้กับพ่อค้าคนกลางครับ
ขายให้พ่อค้าคนกลาง
ตรงเนี้ยต้องต้องบอกว่า หลักๆจะส่งให้กับพ่อค้า
จ้ะ
คนกลางนะครับแล้วก็ที่พวกเรามาที่เนี่ยก็คืออยากจะช่วย ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยว่า ตรงเนี้ยก็คือมันเป็นทางผ่านที่สามารถวิ่งไปฟาร์ม ของบางมัดได้นะเพื่อนๆสามารถเข้ามาอุดหนุนเข้ามาชมได้เพราะว่านกที่นี่ก็สวยไม่แพ้นกของฟาร์มอื่น ในเรื่องของคุณภาพด้วย และ ผมอยากทราบถึงวิธีการเลี้ยงยากไหมในการเลี้ยงเลี้ยงนกหงส์หยก
ไม่ไม่ยากจ้ะ
ไม่ยาก คือเราต้องดูแลมันยังไงบ้างตั้งตั้งแต่เช้ามา
เช้าก็ดูแลให้น้ำให้ข้าว
ครับ แล้วก็
แล้วก็ ดูแลลูกหล่นลูก
อืมก็คือเราก็ต้องมีเวลานะ
เนี่ย จ้ะ
มีเวลาในการในการดูแลพ่อแม่ในการดูแลลูกนกด้วยเพราะว่าบางที พ่อแม่นกบางตัวก็อาจจะเขี่ยไข่เขี่ยลูก
จ้ะ เขี่ยลูก
บางทีลูกร่วงรังมาถ้าเราไม่ดูมันก็อาจจะเกิดการสูญเสีย เราก็ต้องมันมันคอยดูแลในหนึ่งวันนี่คือใช้เวลาดูแลนานไหมสักกี่นาทีหรือเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ก็
อยู่เนี่ย
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็คือใช้เวลาในการดูแลนกร้อยกว่าคู่
จ้ะ
ก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราดูแลแค่แค่ช่วงเช้าครั้งเดียว
กลางวัน แล้วก็เย็นแล้วก็ปิด
อ๋อ
ตอนเย็นก็ปิดปิดไม่ให้นั่นปิดผ้า
อ๋อตอนเย็นเราก็เหมือนกับมีสแลนนะ
จ้ะมี
อ่าปิด
ปิดแสลน
ปิดก็กันลมหน่อย
กันลมกันแมว
กัน กันลมกันแมวด้วยเพราะว่าที่นี่อ่าคล้ายๆเป็นบ้านเป็นญาติพี่น้องติดติดกัน
จ้ะ
บางทีก็มีแมวบางทีถ้าเราไม่ปิดกั้นอย่างเงี้ย แมวบางทีก็อาจจะเข้าไปกวนนกได้
จ้ะ
เพราะว่าตามตามภาพที่เห็นก็จะเป็น เขาเรียกเป็นตาอวนนะ
จ้ะ
ตาอวนตีล้อม ก็คือที่ใช้ตาอวนตีล้อมเนี่ยก็คือหนึ่งป้องกันนกนกหลุด
จ้ะ
สองป้องกันพวกแมวพวกสัตว์อื่นๆด้วย
แมว
เพราะว่าที่นี่ตะกี้ตะกี้ที่คุยกันก็คือหลุดไปหลายตัวแล้ว
อา
อ่าแต่มันไม่ไปไหน
มันไม่ไปไหน
เพราะว่ามันก็อยู่ในอวน
อยู่ในอวน
เราก็สามารถ
จับได้
จับมันได้เพราะว่าบางทีเนี่ยคือ นก อ่าเวลาเราเปิดประตูกรงให้อาหารเนี่ยบางที มันมันอาจจะบินสวนมือมาหรือว่าบางทีมันก็
จ้ะ
ออกเอง
อืมประตูเปิด
หรือ หรือบางทีมันก็เปิดประตูเองได้
อืม
อ่าอันนี้
ไม้มันตก
อันนี้เราก็เขาเรียกว่ามีวิธีการจัดการก็คือใช้ อวนมาล้อมเพื่อไม่ให้นกมันหลุดเพราะจริงๆแล้วถ้านกหลุดออกไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะรอดเนี่ยน้อยส่วนมากก็เสร็จ นกตามธรรมชาติบ้างหรือบางทีก็ หากินเองไม่เป็น ก็ทำให้นกตาย เพราะว่าเรา ใช้อวนล้อมไว้ก็คือเหมือนกับ จะได้ไม่ต้องปล่อยเข้าไปเผชิญกับโลกภายนอก เวลาที่เขาหลุดออกไป ในเรื่องของ ราคานก คือบางคนอาจจะถอดใจอาจไม่อยากเลี้ยงนะก็คือตรงนี้ อยากให้พูดถึงหน่อยว่าคือสำหรับคนที่เลี้ยงเนี่ยควรที่จะเลี้ยงเลี้ยงต่อ ควรที่จะทำใจยังไงดี
อื้อฮือ
กับกับตอนนี้
ต้องสู้ไปพยายาม
อ่าครับผม เพราะจริงๆแล้วในเรื่องของราคามันก็วนกันนะมันก็วนวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
มันก็วนกัน มีขึ้นมีลง
ใช่ครับ อย่างที่เลี้ยงเนี่ยคือ เลี้ยงมาประมาณสักกี่ปีละ
หลายปีแล้ว สิบ กว่าปีแล้ว
โอ้สิบสิบกว่าปีสิบกว่าปีนี่มากมากกว่าผมอีกนะอันนี้ต้องขอเล่าย้อนย้อนไปเลย
<chuckles>
จุดเริ่มต้นที่ที่ผมเลี้ยงนกเนี่ยนะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือ ที่ผมเลี้ยงนกแล้วก็รู้ว่านกขายได้มีคนรับซื้อเนี่ยก็คือนี่จากโต๊ะเลยแนะนำเพราะตอนนั้นเนี่ยผมมี มีนกแล้วก็มีลูกนกแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีคนรับซื้อ แล้วโต๊ะก็ได้แนะนำคนมารับซื้อ จนกระทั่งเขารับซื้อในราคาที่ผมมองว่ามันมันต่ำเกินไปผมก็เลยเลิกทำการค้าขายกับพ่อค้าคนกลาง ครับผมก็เลยไปหาช่องทางในโลกออนไลน์บ้างหรือบางทีก็เอาไปส่งตามร้านเองอ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าอ่าตัวเองก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นให้กับผมในเรื่องของการการขายนกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ยเลี้ยงมามากกว่ามากกว่าสิบกว่าปี อันนี้อยากให้ดูเป็นตัวอย่างนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ด้วยและคนที่เป็นมือเก่าที่ยังเลี้ยงนกหงส์หยกอยู่ นะครับก็คือหลักๆเลยก็คือถ้าเรามีใจรักในการเลี้ยงนกแล้วเนี่ยต่อให้ราคามันยังไง ก็คือยังไงเราก็เลี้ยงนะครับก็คือดูที่เนี่ยเป็นตัวอย่างเลี้ยงมาสิบกว่าปีเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า เจอกับราคาที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสี่สิบ
โอ้ย <chuckles>
ห้าสิบ หกสิบ ร้อยก็คือเจอเจอมาหมดนะครับแต่ก็แต่ก็ยังยังเลี้ยงอยู่
เจอมาหมด ยังเลี้ยงอยู่
หรือไม่ว่าราคาของอาหารจะสูง ก็ยังยังเลี้ยงอยู่เพราะว่าพื้นฐานก็คือมาจากความรักและก็เสน่ห์ของตัวนกหงส์หยกด้วยนะส่วนในเรื่อง ในเรื่องของเอ่อ รายได้เนี่ยก็คือ มันทำรายได้ให้กับเราอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะจะมากจะน้อยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดเราไม่สามารถที่จะไปบังคับได้อ่า อันนี้ก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ที่อยากจะมาช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อนๆอาจจะเบื่อนะครับฟังผมโม้อยู่คนเดียวแต่จริงๆก็ช่วยกันนะครับเพราะตัวอาจจะพูดไม่เก่งนะครับผมก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เพื่อนๆสามารถ
<chuckles>
มาอุดหนุนมาซื้อได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับก็เริ่มราคาที่ประมาณเก้าสิบ หนึ่งร้อยอ่า มาดูก่อน ไม่ซื้อไม่ว่าผ่านมา ก็แวะเข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ให้โต๊ะได้บอกเอ่อช่องทางการติดต่อถ้าคนอยากจะมาดูติดต่อได้ทางไหนบ้าง เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า
ครับ
แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งสี่เก้า
ครับ ครับผม มีมีมีเบอร์อื่นอีกไหมหรือเบอร์นี้เบอร์เดียวเลย
เบอร์เดียว
อ่ามีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถโทรตามเบอร์ที่บอกไว้นะครับแล้วก็ส่วนในในทาง Facebook นี้ไม่มี
จ้ะ
อ่ามีแค่เบอร์โทรศัพท์สามารถโทรแล้วก็ มาอุดหนุนแต่ที่นี่ไม่ไม่มีบริการส่งต่างจังหวัดนะ
ไม่มี
อ่าคือต้องมาซื้อที่นี่ เท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องอ่าคนที่อยู่ ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆเห็นแล้วอยากจะได้เนี่ยก็คือ ท่านต้องขับรถมาซื้อเองนะครับมาดู ตัวนกเองนะครับและจะได้มาเจอกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ด้วยนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณโต๊ะด้วยนะครับที่อนุญาตให้พวกเราได้มาประชาสัมพันธ์ฟาร์มนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กดติดตามช่องหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าหงส์หยกแปดริ้วนะครับก็จะมีคลิปต่างๆ ที่เราไปประชาสัมพันธ์ฟาร์มไม่ว่าจะเป็นในเขตฉะเชิงเทราหรือ จังหวัดอื่นๆนะครับที่เราได้เดินทางไปกันมาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์นะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็น คลิปสั้นๆในการสนทนานะครับแต่คลิปนี้ท่านจะได้ชมรูปภาพนกนะครับอย่างจุใจในคลิปนี้นะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วไปเจอเจอกันในคลิปต่อๆไปกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
รับทำห่วงขานกหลายชนิด ติดต่ออดัมตีสิบ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หก ห้า ห้า หก ครับ